มันเป็นการปลูกถ่ายเนาะ เป็นการปลูกถ่ายพวกกระดูกอะไรต่างใส่เข้าไปที่ปลายจมูกเราตัดไหม มันก็จะยุบลง แนวโน้มก็จะประมาณนี้ ไม่เกิน2สัปดาห์ประมาณ2-3สัปดาห์ไม่เกินนี้ ก็จะปุ๊บเข้าไปเป็นตรงนี้ ไม่ต้องตกใจหลังทำความบวมมันจะเป็นอย่างนี้นะ ถามว่าบวมมันบวมช้าๆแหละ แต่ปลายแค่จะเห็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย หลังทำเห็นทันทีเลย
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ
ชื่อพี่แคท
มาแก้จมูกค่ะ
เสริมมาแล้วกี่ปี
8 ปีค่ะ มันทื่อแล้วก็อยากเปลี่ยนทรงแล้วโครงสร้างมันพังแล้ว
อือหือ
มันนิ่มมาก มันเปลี่ยนใช่
ตรงมันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยน
น่าจะเป็นเพราะซิลิโคนใหญ่ไปแล้วก็ระยะเวลานานค่ะ
ตอนนั้นนี่ทำเป็นเทคนิคอย่างอ่ะ
โทษค่ะ
เป็นเทคนิคโคตร
แล้วก็ซิลิโคนสำเร็จ
มีลองโป่งลองปลายอย่างก่อ
มามี
มาหมี
มันรู้สึกว่ามันหดมันถอยมันกดลงอะค่ะ
เมินหรือยัง
มันทื่อ
รู้สึก
3-4 ปีแล้วมันตกร่องด้วยค่ะ
มันเริ่มมีร่อง
ใช่ ก่อนหน้านี้เคยคิดจะแก้2 ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าไม่ได้แก้ แต่พอมาเห็นอีสก็คือตัดสินใจเลยว่าต้องแก้แล้ว คือเข้ามาครั้งแรกอะก็คือแบบประทับใจตั้งแต่น้องเคาน์เตอร์ละ น้องโดนัท <laughs> คือแบบพอมาเจอหมอปุ๊บคือแบบกระซิบกับเพื่อนแล้วว่ากูโดนตกแน่เลย กูโดนแน่ๆ ครั้งแรกก็คือได้อู้กับหมอเลย2 ชั่วโมงวันนั้นอะปรึกษาละเอียดมากหมอที่นี่ไปได้ยัดเคสเลย ไม่เหมือนเซลล์ที่อื่นเลยค่ะ ประทับใจตรงนี้คือแบบแก้ให้เฉพาะที่จำเป็นหมออธิบายทุกส่วนในจมูกแล้วหมอก็ทำให้เข้าใจที่จริงอะตัดสินใจ open ตั้งแต่ก่อนมาปรึกษาหมออยู่แล้วว่าจะทำ open แต่หมอก็มาอธิบายว่าทำไมถึงจะต้องทำ open อะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจหมอและหมอเป็นกันเองมากชอบค่ะ
ตอนนั้นคุยกันประมาณ2 ชั่วโมงเลย
2 ชั่วโมง หมอพูดถึงโครงสร้าง ไม่รู้ว่าตัวเองโครงสร้างพัง เข้าใจว่าเป็นความสามารถพิเศษที่มันอ่อนแต่หมอบอกว่าไม่ใช่ อันนี้คือมันพังมาก มันถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าซิลิโคนใหญ่แล้วกดกระดูกลงเนี่ยค่ะ ก็เข้าใจโครงสร้างของจมูกหมดเลย ก็เลยเต็มใจเลย
เป็นไดห้องตอนตรวจประเมินจมูก
ก็เจอนี่แหละโครงสร้าง เพราะว่าด้วยธรรมชาติแล้วโครงสร้างผนังกั้นจมูกเอียงค่ะ หมอก็เลยจะปรับโครงสร้างแล้วก็บัดใส่ซิลิโคนตรงปลายแล้ว เพื่อให้มันแบบทรงมันสวยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีข้อบ่งชี้จริงๆหมอถึงจะให้ทำ open เงี้ย
อือหือแต่อันนี้มีข้อบ่งชี้ใช่ไหม
ใช่ออกแบบไปทรงเดียว
ทรงเดียวเลย
ก็คือมาครั้งแรกก็คือได้ออกแบบเลย ไปที่อื่นอ่ะบ่เคยได้เจอหมอเลย ได้เจอแต่เซลล์แล้วก็จะยัดเคสว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะแต่อันนี้คือได้คุยกับหมอเลย
อืม อืม
อืม
ชิลค่ะ <laughs> เกือบ5
ชิล
ชั่วโมง
เกือบ5 ชั่วโมงเลยแต่บาดเจ็บ
บาดเจ็บเลย ทีแรกนึกว่ามันจะเสียวเหมือนตอนทำครั้งแรกแต่ไม่เลย หมอละเอียดมาก
เหมือนทำครั้งแรกไหม
ไม่เลย
ไม่เลยแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ใช่ ใช่
เป็นใดครั้งนี้ลองรีวิวให้ฟังครับ
นึกว่ามันจะแบบจะเจ็บแล้วก็มันจะแบบดังๆเหมือนตอนทำครั้งแรกอะเหมือนจะแบบได้ยินเสียงเลือดแต่อันนี้มามีเลยแบบหมอค่อยๆแบบไล่ไปทีละนิดละนิดละนิดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนฉีดยาชาใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แบบบ่ได้รู้สึกเจ็บอะหยังเลย
แต่หมอก็จะบอกตลอดเนาะว่าท่านตอนไหนแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ก็
เพลินอยู่นะวืดหลับไปหลายรอบอยู่
เต็ม10นี่เท่าไหร่ความเจ็บ
สาม
3เต็ม10
ใช่ไม่เจ็บเลย
feel มัน feel เหมือนไอ
มันแค่แบบปวดตอนยาเข้าตอนนี้เฉยๆแล้วหลังจากนั้นก็ว่ารู้สึกอะไรเลย
อ่ะ เหมือนที่เขารีวิวไหมบอกว่าเหมือนมดกัดเหมือนเจาะหู
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแล้วตอนทำหลังหูเหรอ
มาเจ็บ ฉีดยาชาแบบ2 วิอะ มาเจ็บเลยโอเคค่ะสวยมันสลบละ
อ่ะ
เพราะว่าอันเก่ามันทื่อ
อ่ะ